สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานพาไปชม นะครับวันนี้ก็จะพา FC ไปดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้
เป็นไงหลังบ้านนอนดีไหม
บอสนาทีนะครับกำลังคุยกับ
เหนื่อยกับการเดิน
หลังบ้านท่านทนายอุทัยนะครับ
กล้าไป
จะไป อธิบายเรื่องสค.1
ไม่เคย
ที่บ้านย่าอาชินะครับ
ไปแล้วใช่ไหมสูงสูงมากไหม
ท่านทนายอุทัย
เอาเรารถเราไปไม่ได้
นะครับ กำลังจะอธิบายเรื่องสค.1ตอนนี้ท่านนาทีก็กำลังคุยเรื่อง
ไปสวยคนสวยมาก
หน้าฝนน่าจะ
ไปไหว้หลวงปู่ลิ้นนะครับ
ภูเขากันนะครับ
อ๋อครับ
นี่วัดนี้นะที่ลุงขึ้นไปสาบานข้างบน
อ๋
โอ
ศักดิ์สิทธิ์
้
อเข้าไปตรงนี้เนาะ แล้วทางนี้พี่นาทีเคยไปไหมที่ว่า
ด้านบน ภูเหล็กไฟพี่ไม่เคยขึ้นอันนี้คือภูเหล็กไฟไม่เคยขึ้น
จุด เกิดเหตุ ไม่เคยไป
ภูเหล็กไฟ
ไม่เคยไป
มันโลกมากไหมน่าจะโลกอยู่นะ
ไม่แน่ใจนะ
อ๋อนี่บ้านแอดเบนเหรอคะ
บ้านเป็นบ้านไอ้บัตร
แล้วบ้านย่าอยู่ไหนข้างนอก
สวย
ฮะ
เหรอคะ
บ้านย่านี่ไงย่าจี
เอาบ้านย่าอยู่นี่เลยเหรอ
เออ
อ๋อ ไปกันไปทำ
ประมาณ
4 ไร่จุด
20 กว่าหลังคา
ที่ห้วยที่นานายสุบิน
20 กว่าหลังคา
ที่ห้วยที่ดินภูเขา ได้มาอย่างไรครอบครองเอาเองตั้งแต่เมื่อใดก่อนพ.ศ. 2400อะไรนี่ ก็ใบสอบเขตใบสอบเนาะก็ แล้วแต่เจ้าพนักงานจะเขียน ครอบครองทำประโยชน์เป็นที่นาสภาพดินเป็นที่นาขึ้นทะเบียนทำประโยชน์เป็น ทำมาตั้งแต่เป็นเล่นที่หนึ่ง
ที่นี่มีคลื่นเฉยเลยเหรอคะ
มี Wi-Fi ครับ
ไวไฟของใครคะ
นี่ของยาจี
ตัวนี้นี่มันคือที่ปลูกบ้านนี่บ่
โอ้
แอดบัตรหรือว่าเป็นที่นาตัวนี้ ชื่ออะไรสีอะไรนี่
4 ไร่เป็นที่บ้านนะครับ ดูละเอียดผมก็ไม่ได้ดูตั้งนานแล้ว
มันติดนี่ไง ติดภูเขาคนนี้มันบ่ได้อยู่ไกลนี่มั้งหน้าเราอยู่ไสเขาแม่อยู่ไส
ก็ติดภูเขาเหมือนกัน
อยู่พุ่นบ่ตัวนี้น่าสิเป็นแปลงนั่นเลยนี่
ติดเขาเหรอ
อันที่ติดนายสุบินบ่นายสุบินเนี่ยอาจจะตายไป จนแล้วเลยเนาะ
โอ้เสียไปนานแล้วครับ
เป็นลูกเต้าเขาเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็แบ่งให้ลูกให้หลานไปหมดแล้ว
อันนี้ของยายอุ่นบอกคะ
ยายอุ่น
อืม
กก
เห็นยายอุ่นว่ามีสองแปลง4 ไร่กับ8 ไร่
สี่ไร่กับ 8 ไร่โอ้ตั้ง10 กว่าไร่8 ไร่นี้น่าจะเป็นช่วงนี้หรือเปล่า
แต่ก็แยกให้ลูกให้หลานไปหมดแล้วทุกวันนี้ก็
น่าจะเป็นช่วงนี้
ไม่รู้แกแล้ว
น่าจะเป็นช่วงที่ปลูกบ้านนี่มั้งของแอดบัตรนี่มั้ง
อาจจะใช่ครับ
แต่ด้านหลังไม่มีบ่
ไม่มีเขียนอะไรเลย
นี่เขาอาจจะถ่ายมาด้านหลังมันอาจจะไม่มีอะไรเพราะว่า
อันนี้เป็นเอกสารใช่ไหม
ครับใช้เอกสารเลยนะครับ
อ๋อเป็นเอกสาร
ไอ้นี่เอกสารไอ้นั่นในใบแจ้งการครอบครองที่ดิน
สค.1
สค.1 เป็น 8 พฤษภาคมครับ คือปัญหาเดี๋ยวนี้คือปัญหาของ ว่าเป็นยังไง ก็เหมือนที่เรา องค์ประกอบของเอกสารก็คือต้องทำประโยชน์ในพื้นที่
ครับ
ตัวนี้ที่ศาลอยากเห็นแต่ถ้าเขามาโต้แย้งเขาจะเอาภาพถ่ายทางอากาศมาว่าจากปีนั้นปีนั้นนี่ที่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ทำประโยชน์
ตรงนี้มันสามารถสมมติว่าถ้ามันออกโฉนดได้เราสามารถทำรีสอร์ทอะไรก็ได้หมดเลย
ได้ตัวนี้แหละเนี่ยเป็นทองคำนะเนี่ย
อ๋อ นี่บอก
เป็นทองคำเพราะว่าอะไรที่แบบนี้เนี่ยเขา
เก็บไว้ดีเด้ ใจเย็น
ถ้าเกิดเขาสนใจมาทำรีสอร์ทเนาะ
อืม
ถ้าประเทศไทยบูมขึ้นอีกเนี่ย
อืม
มันทำที่ไหนไม่ได้นอกจากที่มีเอกสารสิทธิ์ก็คือที่โฉนดนั่นเอง
แบบนี้ อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี่เรามีอยู่ในดงอย่างนี้เหมือนทองละเราก็ต้องรีบไปทำมาเก็บไว้ก่อน
อืม แน่น
ถ้าเราไม่ทำนี่
อืม
โอ้จากไร่ละเอาพูดง่ายๆนี่
โอ้โห FC ครับตาสว่างเลยนะครับ FC งานนี้
ถ้าให้ผมซื้อนี่ดินที่ดินแถวนี้เนาะ ไร่ละหมื่นผมก็ไม่ซื้อเพราะใครซื้อไปก็ติดคุก
อืม
เข้าไปอยู่ เนี่ยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่เอาตรงนี้นี่พื้นที่ตรงนี้เขาอาจจะซื้อไร่ละ500,000อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
4 ไร่มันก็ได้2 ล้านละ
อืม
เนี่ย เราจะเอาไหมส่วนอย่างนี้
อืม
คนก็อยากหาจะตายนะที่ในหุบเขานี่แต่มันไม่มี
อืม
น้อยคนที่จะมาจับจองที่ในหุบเขาไว้ก่อนเพราะว่า ตอนมาวัดเป็นป่าสงวนนี่เขาจะชี้ไปหมดเลย
อืม
ทับไปหมดเลยแต่อันนี้จะเหมือนต่อนี่ถ้าอ่านของทนายนี่จะเข้าใจ
ถึงบางอ้อเลยนะ FC
เพราะว่าสค.1เหมือนพ่อแม่
อืม
ไอ้ก็คือเกิดก่อนนะพูดภาษาเราเกิดก่อน พอเหมือนระวางไว้นี่แหละนี่สค.1ตั้งอยู่ตรงนี้นะไปแจ้งการปกครองแล้วกำนันพาไปไอ้นี่มันมาไอ้ป่าสงวนมามันก็ทาบตึ๊บ
อืม อืม
แต่ที่เป็นตอนี่มันก็ขุดมันจะเอาของเขาไม่ได้ตัวนี้มันจะเอาไม่ได้ติดอยู่ตลอดไอ้ที่ทนายคนนั้นบอกเนี่ย ว่าเอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ไม่รู้เขาทำอะไรเนาะมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย เราจะไม่ไปเชื่อตามเขาตลอดก็ไม่ได้คนทำนี่มันเกิดทีหลังมันมาปั๊มตามไม่น่าเชื่อก็เรื่องของมันไม่ใช่ศาลปั๊ม
อืม
ถ้าเดี๋ยวนี้ก็ให้ศาลสอบสวนก่อนเรานำพยานหลักฐานก่อน เขาก็จะให้เราถ่ายพื้นที่เราก็มาถ่ายพื้นที่เราทำประโยชน์หมดแล้ว
อืม
มีเอกสารมีที่ทำประโยชน์มีข้างเคียงชี้ให้ว่านี่ตัวนี้เอกสารจริงศาลเชื่อ
อืม
อาจจะมีปัญหาอย่างเดียวนะกับออกโฉนดว่าคุณครอบครองมาตั้งแต่ปีนี้จริงไหม
อืม
จริงไหมต่อเนื่องจริงไหม
ครับ
ไอ้นั่นมันไม่มีใครมีภาพถ่ายทางอากาศหรอกที่ทนายเขาบอกว่า
อืม
ภาพถ่ายทางอากาศก็ยืนยันอย่างนี้นี่ภาพถ่ายอากาศมีกี่ปีเอาถามหน่อยใช่ไหม
อืมใช่ครับ
มันไม่มีถึง 20หรือ 30 ปีย้อนหลังหรอกไอ้นี่มันกี่ปีแล้วนี่ก่อนผมเกิดอีก
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
มัน70 ปีนุ่น เนาะแล้วก็
แอนขึ้นรถขึ้นรถพี่เลย
เป็นไปไม่ได้ที่ดินที่พวกเราได้แล้วจะไม่ทำประโยชน์ต่อเนื่องเพราะว่าเราต้องอยู่อาศัยอยู่แล้ว
ขึ้นรถพี่เลย เอาลงมาตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ขับรถมา ลงนี่แหละ
อันนี้นี่มันเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราจะทำ
เราขึ้นแล้วลงทีมอ่ะ
ช่วงนั้นน่ะปี53น่ะจริงรัฐบาลให้ทำให้รีบทำภายใน2 ปีให้จบ
ของคุณอนุวัฒน์แล้วก็ของ
แต่ว่า
ไหนนี่อนุวัฒน์บอก
จ้า
เมื่อสค.1 ไปเยอะๆไปที่สำนักงานที่ดินเยอะๆเขาทำไม่ทัน
นี่ของทีมอันนี้ของใครอ่ะ
ใช่ต่อไป
วิธีทำก็คือโอ้ในเขตป่าสงวนนี่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้วัดรังวัดให้เลย
ฟังทนายพูดที่ฟังระหว่างนี่ เรื่องเจ้าหนึ่งทองคำนี่นะ อนาคตมันเป็นโรงแรมรีสอร์ทได้
เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนแต่ถามว่าเขาทำ มือทำถูกไหมทำให้เราเสียสิทธิ์ไหม ถ้าเราเข้าใจว่าหลังปี53เราทำไม่ได้นี่เราก็เสียสิทธิ์แต่ความจริงแล้วทำได้แต่คุณต้องไปยื่นศาล
มาฟังครับมาฟังได้ เรื่องที่สค.1นี่แหละ
ก็เท่ากับเขาบอกถ้าบอกตอนนั้นว่าคุณไปยื่น
ทำมา ทำมาฟัง
ใครจะฟังมาฟังเลยเรียกมาฟังเลยทนายเขาความรู้
ศาลก่อนมันก็ผิดกฎหมายเพราะว่าศาลยังไม่เปิด คือกฎหมายยังไม่ได้ให้ไปทำที่ศาลไง เพียงเขาเลยบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้วัดเอากลับบ้านก่อนเนี่ยเหมือนของคุณครูนี่ เพราะทีนี้เราไปทำเนี่ยเราไม่ยื่นศาลกระบวนการของศาลจะไม่เหมือนเจ้าหน้าที่เพราะว่าศาลจะเรียกเจ้าหน้าที่เข้าไปได้ โดยเรายื่นคำร้องมาเรียกเจ้าหน้าที่ไปนี่แหละ เช่นเขาบอกว่ายังไม่ทำพื้นที่ศาลก็จะบอกว่า ท่านไปทำพื้นที่ดินแปลงนี้มาเพราะมันอยู่ในเขตป่าสงวน เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องยิงเครื่องอะไรเขาก็จะทำได้ ถ้ามีคำสั่งศาลมันทำได้หมดถ้าไม่มีคำสั่งศาลฉันไม่ทำมาประมาณนี้ พวกเราก็จะได้ตอนนี้แหละตอนที่เราจะทุ่มเททำแต่ถ้า
อ๋อ
ไหนลูก
ปล่อยอีก10 ปี9 ปี10 ปีพยานต่างๆก็จะน้อยลงนะ
ไหนไหน
แล้วก็ ไม่รู้
ไม่ต้องกดหรอก
<laughs> เหมือนนี่เนี่ยเหมือนบ้านของพ่อเขานี่แหละก็คือ
อ๋อ
ไม่มีความคิดว่าสปก.กับโฉนดมันต่างกันก็เลยว่าเอ้ยดีแล้วตัวนี้ก็ไปจำนำได้เหมือนกันเอาไปธกส.ได้เหมือนกันคิดอย่างนั้นเนาะ พ่อก็เลยทำทับเลยทับที่19ไร่ได้นี่ยังจะพาเขาไปทำอยู่ทำกลับมาใหม่ขอยกเลิกสปก.ในส่วน19ไร่นี้
โอ้ อ๋อ อืม
เพราะว่าโอกาสเอาอย่างนี้นี่
ของยายอุ่นนี่มีท่านเอ็ดเพนเลยเนาะแต่เก่ามาเลย แต่เก่ามาเลยนี่นะยายอุ่นนะตั้งแต่พ่อรุ่นพ่อยายอุ่น
ต้องรุ่นอยู่ ต้องรุ่นก่อนอยู่แล้วเพราะว่าตามวันเวลาที่ออกเนาะ
จ้า
แต่เวลาสอบสวนเอาพวกที่ทำนี้มาสอบไม่ได้อยู่แล้วเพราะเสียชีวิตเนาะศาลก็จะสอบว่าคุณได้ต่อใครมาต่อใครมา ถ้าคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติก็ต้องมีใบซื้อขายถ้าไม่มีใบซื้อขายก็บอกว่าตกลงด้วยปากเปล่านี่แหละก็ให้ใบนี้ผมมาถือไว้ใช่ไหม มัน คือพูดเหมือนทนายบางคนพูดเนาะ
อืม
เขาก็บอกว่าซื้อขายไม่ได้ คำว่าซื้อขายไม่ได้นี่คือความหมายคือมันโอนหลังไม่ได้มันไม่มีโฉนดมันจะโอนหลังให้คนนั้นคนนี้ไม่ได้วิธีซื้อก็คือคุณเอาไปเก็บไว้ที่คุณนะสมมุติว่าผมนี่เนาะผมมาซื้อผมจะมาทำโรงแรมสมมติผมชอบแล้วล่ะที่ตรงนี้ ก็ไปซื้อแล้วก็ทำเอกสารซื้อขายตัวนี้แหละทำเอกสารต่างหาก แล้วก็บอกว่าให้ใบนี้มาไว้กับผู้ซื้อแล้ว เราก็ถือไว้ เวลาไปขอผมก็ไปขอเอง มันไม่เหมือนใบจองเนี่ยขอในนามเราก็ได้แต่เราต้องสืบพวกนี้วิธีสืบถามว่าเอาพวกนี้มาไหมเขาตายไปแล้วเราจะคุณมาได้ไงเราก็เอาใบซื้อขายมาแทนใช่ไหมนี่คือเอาเอกสารมาแทนว่านี่มีใบซื้อขาย
อ๋อ อ๋อ
ส่วนลูกจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ผมไม่ได้ซื้อจากคุณใช่ไหม <laughs> แล้วเราเข้าครอบครองไหมทีนี้ปัญหาของมันก็คือซื้อแล้วต้องครอบครองนะถ้าสมมุติว่าผมซื้อทำโรงแรมเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ซื้อจากนายกปั๊บผมก็เข้าไปทำนา ลูกจะบอกเหมือนกับสปก.ไม่ได้นะสปก.บอกว่าผม คือเขารู้อยู่แล้วว่าซื้อขายไม่ได้นั่นคือกฎหมายห้ามซื้อขาย ลูกเขาบอกว่าที่ผมตรงนี้ที่ผมพ่อจะขายมันผิดกฎหมายมันใช้ไม่ได้แค่นี้แหละสปก.ไม่เอาคืนแล้ว
อืม
แต่ตัวนี้จะไม่ใช่เพราะว่าที่มันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะทำประโยชน์
อ๋อ
พอซื้อขายกันจะคนจะยึดไปนี่ไม่ได้ ขนาดประมาณคุณพอลลี่ยังเชื่อว่านี่มันต้องอยู่ภายใต้ความ
ดูแลของป่าไม้
ยินยอมของเจ้าหน้าที่ความจริงไม่ใช่ เพราะว่าเราไม่ไปทำมันก็เหมือนเราอยู่
อ๋อ
กับการที่คือทำอะไรต้องไปขออนุญาตเขา ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ไปทำเราต้องไปทำจะนั่งอยู่บ้านจะให้มันมาเองมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกให้ไปศาล นะ ส่วน ที่ท่านทนายบอกว่าเดี๋ยวนี้เขารังวัดทั้ง ทั่วไปใช่ไหม ก็เราไปแจ้งนี่มันจะมีสองประเด็นที่ผมเคยเห็นที่หน้าครุฑก็คือที่เป็นโฉนดทั้งหมดนี่มันจะเป็นพทบ5เดิมเป็นพทบ5เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไม่รู้ พวกนี้ก็จะไปแจ้งว่าครอบครองที่นี้อยู่เขาก็วัดให้ เขาวัดให้เลยเจ้าหน้าที่วิธีการวัดนี่คร่าวๆนี่เท่าที่ผมเห็นเนาะเขามาเขาจะออกใบจองให้เราปั๊บออกใบจอง เฉพาะกิจแล้วก็ทำให้แล้ว ใบจองอย่างนี้นี่เขาก็จะปั๊มน3หรือโฉนดเราเป็นสีแดงเนาะห้ามโอน10 ปี15 ปีแล้วแต่เอกสารอย่างนี้ แต่สค.1นี่ไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่ว่านี่คือการครอบครองเราเสนอไปอย่างนั้นเป็นเราครอบครองนี่แหละแต่เขาไม่ให้สิทธิ์เหมือนลักษณะที่เป็นเอกสาร
ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่ท่านจะเรียนไทยได้
ที่ ได้สิทธิ์แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขามาวัดเขาก็จะปั๊มเหมือนกัน
ที่รู้ก็ได้คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดติดใจด้วย
แต่คนก็จะไม่ใช้สายนี้เพราะว่าไอ้นี่มันทำเองคนเดียวได้ ตัวที่กำลังทำตอนนี้คือเขาเรียกภาษากฎหมายเรียกว่าวัดทั้งตำบล
อืมอ๋อค่ะ
ความจริงวัดทั้งจังหวัดนั่นแหละเขาเรียกว่าวัดทั้งตำบลคือเขาอาจจะเข้าทีละตำบลประมาณนี้ก็เลยพูดง่ายๆว่าวันนี้จะวัดตำบลนี้นะที่แจ้งไว้คือใครบ้าง ก็ต้องมานำชี้วัดใช่ไหมนี่แหละก็เลยเรียกว่าวัดทั้งตำบล แต่ตัวนี้นี่วัดรายบุคคลได้ แต่วิธีการของวัดรายบุคคลนี้เปลี่ยนไปตั้งแต่ปี53นี่เราต้องไปศาลก่อนเราต้องไปทำคำร้องที่ศาลแล้วสอบสิทธิ์ที่นู่นก่อนศาลมีคำสั่งแล้วว่าเราครอบครองโดยชอบตามกฎหมายก็คือการ ต่อเนื่องแล้วก็ได้ครอบครองพื้นที่เนี่ยศาลก็จะมีคำสั่ง ให้เราว่าเราเป็นผู้ครองที่ดินแปลงนี้แหละ เราก็เอามายื่นที่ ที่ดินแล้วก็ แนบเอกสารของศาลเข้าไปที่ดินก็จะจัดการ ตอนนี้ขั้นตอนการวัดของป่าไม้ที่ว่ามีปัญหาเนี่ยเขารังไม่รังวัดเนี่ยเราจะให้เขาวัด ให้เราตอนเราอยู่ศาล เพราะว่าทำหมายไปหาเจ้าของ เจ้าที่ที่ดิน
ที่
แล้วก็ศาลก็จะระบุว่าให้ไปทำ
ให้
รังวัดที่ดินแปลงนี้มา
ความรู้ให้กับชาวบ้านนะคะ
ประมาณนั้นนะ